เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลมค่ะ กุมภ์เมถุนตุล ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-10 มีนาคมนี้ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มกันที่คนโสดนะ เด้งออกมาเองนะคะ โชคชะตา การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเข้ามาการเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ อะไรสับๆ ใหม่ๆ กำลังจะเข้ามานะคะ ใครที่รู้สึกว่าเครียด หรือยังวิตกกังวล หรือยังรู้สึกว่ายังติดอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นความรู้สึกเกี่ยวกับความรักที่ผ่านมา ความอกหักเจ็บปวดเสียใจใดๆนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้นับหนึ่งกับชีวิตใหม่ การ move on ที่แท้ true การเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงนะคะ จักรวาลนะคะ พรหมลิขิตใดๆ คุณจะได้เจอคนใหม่ที่มาพร้อมกับเขาเรียกว่า โชคชะตา คนคนนี้ คนใหม่ที่เข้ามาน่าจะทำให้คุณ move on ได้ง่ายขึ้น จากบาดแผลที่ผ่านมา แล้วก็เหมือนคนคนนี้เข้ามาแล้วจะทำให้หลาย ๆ อย่างในชีวิตคุณได้มีบทเรียนใหม่ ๆ ได้มีอะไรดี ๆ ใหม่ ๆ เข้ามานั่นเองนะคะ ขอแค่คุณเปิดรับนะ เปิดรับขอดูฝั่งเขาสิ สถานการณ์ความรักฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง 5 ไม้เท้า 6 เหรียญ พร้อมแล้ว ชีวิตเขานะคะ เรื่องความรักเนี่ย อีลุงตุงนางมาเยอะ สับสนกับความต้องการของตัวเองมาเยอะว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ สเปคที่ไม่ชัดเจน แต่พอมาเจอคุณปุ๊บ โอเค ทุกอย่างมันเคลียร์ ทุกอย่างมันชัดเลยนะคะ ทุกอย่างมันชัดเลย แล้วเป็นสายเปย์ด้วยนะ เป็นทรงสายเปย์ เป็นทรงสายให้ support ฉ่ำนะคะ ถูกใจให้เลย ถูกใจคือ support เลย เปย์เลย ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เจอผู้หญิงที่เป็นนารีอุปถัมภ์นะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เจอผู้ชายสายเปย์นะคะ หนักหนัก นัวนัว เขาเรียกว่าเข้มข้นมากนะคะ คนคนนี้นะ เหมือนเขาเจอคุณแล้วเขาจะตัดตัวเลือกอื่นเลยอะตัดตัวเลือกอื่นเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าคุณวิน คุณเข้าวิน คุณถูกสเปคเขาในหลาย ๆ อย่างมาก ยิ่งคุย ยิ่งดึงดูด ยิ่งคุยแล้วยิ่งอยากจะรู้จัก ยิ่งคุยแล้วมันใช่ มันใช่ไปหมดทุกตรง เลือกที่จะยุติทุกคนที่เป็นตัวเลือกของเขา ถ้าเขามีตัวเลือกมาก่อนหน้านี้บอกตรงว่า บ๊ายบายค่ะ ไม่เอาไม่คุยต่อ มุ่งเข้าหาคุณฝั่งเดียวเลย คนเดียวเลยนะคะ ลืมบอกธาตุ ในที่นี้นะคะ ฝั่งเขานะ ธาตุน้ำ ธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ของเขา ขอ3ใบสิ อุ๊ย คุณเคยไปขออะไรมาหรือเปล่าเรื่องความรัก ก่อนหน้านี้อาจจะนานบางคนลืมไปแล้วด้วย นะคะ ไม่เชิงขออย่างเดียวบางคนบนเลยนะ บางคนบนเลย แล้วคนคนนี้เหมือนจะเป็นคนคนนี้นะที่จะเข้ามา บางคนที่คุณเคยขอเอาไว้นะคะ แต่ กลัวจัง คือคนดูบางคนอ่ะ อาจจะไม่กล้าที่จะเปิดใจคนคนนี้อ่ะ ยังมีความกังวล ยังมีความ งึกงึกงักงักกับตัวเองอยู่นะคะ ซ่อนตัวเองไว้ในมุมใดมุมหนึ่งของโลก แล้วคุณจะเจอคนคนนี้ไหมล่ะ ฉะนั้นแม่ไพ่ก็บอกแล้วเมื่อกี้ว่าคุณจะต้องเปิด คุณจะต้องเปิดแล้วคุณถึงจะ appreciate กับสิ่งนี้ที่คุณกำลังจะได้มา แต่ถ้าคุณยังกลัว ยังปิดกั้น ยังแอบอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของโลก แล้วไม่มีใครหาเจอเนี่ย ก็อดนะคะ อดค่ะ เอาสิ ทีนี้เรามาดูว่าความคิดความรู้สึกเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ โอเค ชอบเลย ชอบเลย เขารู้สึกว่าคุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่สวยหรือหล่อมาก แล้วไม่ใช่สวยธรรมดา เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์มาก แล้วดูลึกลับ น่าค้นหา ยิ่งรู้จักแล้วอยากจะรู้จักอีกนะคะ คุยแล้วอยากคุยอีก อยากรู้ให้ลึก อยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ รู้สึกว่าคุณมีความซับซ้อนในตัวเอง แต่เป็นความซับซ้อนที่น่าหลงไหล เป็นความซับซ้อนที่น่าดึงดูดนะคะ เขาดูจะชอบคุณมากเลยเนี่ย ออกแนวจะหลงด้วยซ้ำนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ ไพ่เด้ง Magician คุณแอบกลัวว่าคนคนนี้จะเข้ามาในเชิงแบบเจ้าชู้หรือเปล่า คุณไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เขาจะโสดจริงๆหรอ คุณแอบกลัว ความกลัวมันเป็นบ่อเกิดของอุปสรรคชนิดหนึ่งนะคะ ความไม่กลัวเท่านั้น คือเรากังวลได้นะ แต่อันนี้เข้าขั้นกลัวแล้วอะ ลึกๆในใจของคุณ แอบหวั่น หวั่นเลยแหละไม่แอบละ หวั่นเลยนะคะ คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปก็ได้ คุณจะเช็คให้ชัวร์ก่อนก็ได้ตามที่คุณจะโอเค แต่หน้าไพ่เหมือนต้องการจะบอกคุณว่าไอ้จักรวาลเอ่ยโชคชะตาเอ่ยหรือสิ่งที่คุณเคยขอเอ่ยเข้ามาแล้วให้คุณได้เปิดนะคะ ให้คุณได้เปิด คุณรู้สึกดีกับเขานะ แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะมีความกลัว เยอะ นะคะ ในคนคนนี้ กลัวเขาเจ้าชู้ กลัวว่าเขาเข้ามาคุยเล่นๆ กลัวว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น ต่างๆใดๆนะคะ มาบทสรุปนะคะ ลองเอาชาชามี่ชาไปดื่มนะคะ เสริมความมั่นใจ เพราะมันสดชื่นมากในบางสูตรนะคะ อย่าง Aphrodite Beauty Blossom Beauty ตัวนี้นะคะ จะมีความฟุ้งฟิงนะ เป็น food grade นะคะทานได้ ตัวนี้ก็จะเสริมในเรื่องของความมั่นใจ มันไม่ใช่ชาแบบ มันไม่ใช่ชามูเตลูนะคะ ที่กินเข้าไปแล้วสมหวังความรักที่กินเข้าไปแล้วปุ๊บคนรักเก่ากลับมาไม่ใช่ เราไม่ต้องการอะไรที่มันจะเป็นมูเตลูแบบนั้น แต่มันจะเป็น feel ว่ากลิ่นหอม คุณเคยได้เสน่ห์ของคำว่ากลิ่นไหม กลิ่น ผ่อนคลาย รสชาติที่มันมีความสดชื่นและมันสร้างความมั่นใจ inner จากข้างในอะค่ะ เราจะเป็น feel นี้นะคะ เราไม่ได้เป็น feel แบบ โอ้โห กินเข้าไปแล้ว คนรักกลับมานะกินเข้าไปแล้ว สมหวังความไม่ มันเราไม่ชอบอะไรแบบนั้นนะ เราไม่โอเคกับอะไรแบบนั้น โอเค บทสรุปนะคะ กลัวว่าคุณจะปฏิเสธอะ คนคนนี้ มันเป็นการปฏิเสธที่ไม่ใช่ปฏิเสธโดยตรง แต่เป็นการปฏิเสธมาจากความกลัวลึกๆของคุณ แต่ถ้าคุณเปิดนะ ถ้าคุณเปิดนะคะ โอกาสได้เป็นแฟนกันสูงเลยนะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่มีความน่ารัก น่ารัก ฟุ้งฟิ้งไปเลย น่ารักนะคะ แล้วก็แบบ ดู in love อะดูจะเป็น feel คลั่งรักด้วยซ้ำนะคะ จะได้คลั่งรักเลยแหละ ให้คุณลอง meditation คือไพ่ของการนั่งสมาธิอะไพ่ของการนั่งสมาธิ ไพ่ของการ เคลียร์ จิตใจของตัวเองให้มีความพร้อม เคลียร์ในเรื่องของพลังงานความกลัว ถ้าคุณมีความกังวลความกลัวความอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นชา Artemis Moon Elixir นะคะ จากส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบ นุ่มๆ นุ่ม กลิ่นมันจะหอมแบบผ่อนคลาย แล้วคุณจะรู้สึก สงบ มันเป็น feel แบบเราดื่มเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกสงบนะคะ ด้วยingredient ที่มีข้างใน นะคะ มา3ใบ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มาแบบเซอร์ไพรส์คนคนนี้ game over แน่ถ้าคุณยังกลัวอยู่อะ over แน่นอน คุณคู่ควรกับความสมบูรณ์ค่ะ อยากจะมีกิ้งกิ้งนะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงกิ้งกิ้งแบบนั้นมันแสบแก้วหูก็เลยไม่ได้ซื้อมา คุณคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ คุณคู่ควรกับความสุขที่แท้ true อะแต่คุณจะ game over ถ้าคุณปฏิเสธ คุณจะ game over ถ้าคุณรู้สึกไม่กล้าหรือกลัวหรือไม่เปิดนั่นเองนะคะ ไพ่ cheer up ขนาดนี้แล้ว โคตรจะเชียร์ขนาดนี้แล้ว อะไรต่อ make the effort ค่ะ เปิดค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ very soon ค่ะ ปล่อยตัวเองออกมาค่ะ จากกรอบที่คุณตีเอาไว้ ปลดปล่อยตัวเองออกมาค่ะ นะคะ ปลดปล่อยแล้วเดินก้าวข้ามความกลัว ความกังวลตรงนั้นออกมา แล้วคุณจะเจอความสุขนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไพ่สอบกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดท จบ ไม่ไปต่อ น่าจะมีการแบบเพิ่งยุติเลยอะสดๆร้อนๆหมาดๆเลย ไม่ไปต่อแล้วนะคะ อาจจะมีการปิดกั้น บล็อกหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือหลีกหนีหรือรู้สึกว่าพอคุย มันจบยังไม่จบแบบบริบูรณ์นะคะ เหมือนจะมีการเอ็นแล้วแยกย้ายแล้ว แต่ก็ยังมีการแบบ อาจจะมีโพสต์แซะหรือมีการพยายามเข้าหาหรือพูดคุยแต่เหมือนเราไม่โอเคแล้วอะที่เราจะไปต่อกับตรงนี้ เราไม่อยากไปต่อแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าจากหน้าไพ่ของคุณนะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะรำคาญด้วยซ้ำกับความสัมพันธ์ที่เพิ่งเอ็นไป เพราะว่าคุณน่ะเจอคนใหม่ คุณกำลังจะได้เจอคนใหม่ด้วยนะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่อุ้ยคลั่งรักมากนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็จะเข้ามาในประมาณ10วันนี้แหละ 1-10 นี้นะคะ แต่น่าจะสักหลังวันที่5ประมาณนี้บางคนนะคะ คุณกำลังอินกับคนใหม่เลย แต่ไอคนที่เพิ่งจบไปนี่ก็ยังวอลแวร์ให้คุณได้รู้สึกรำคาญจิตรำคาญใจสักนิดสักหน่อยนะคะ ทีนี้ขอดูคนปัจจุบันคนนี้แล้วกันนะ ที่เริ่มจะ happy ลันลาเนี่ย สถานการณ์จะเป็นยังไง6เหรียญในเหรียญก็คนดูดี อาจจะมี choice นะ มีตัวเลือกบ้างนะคะ มีตัวเลือกแบบเผื่อเลือกเผื่ออะไรไว้ มันจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งใดๆนะคะ อีลุงตุงนางฝั่งเขานิดนึงนะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนเจ้าเสน่ห์แล้วก็เจ้าสำราญพอสมควร แต่เขาก็มันเป็นสไตล์ของเขาแล้วกันนะ ถ้าจากหน้าไพ่ของเขาอะค่ะ สไตล์ก็คือบางคนเป็น friend with benefit โดยเข้าใจกันทั้งสองคน คือเขาค่อนข้างที่จะเปิดนะ ว่าเขาเป็นอะไร เขาต้องการอะไรอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะเปิดเผย อยู่ที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งรับได้รับไม่ได้ รับได้ก็โอเคไปต่อในสถานะอะไรประมาณนี้นะคะ ฝั่งเขานะคะธาตุดินค่อนข้างเด่นเลยตัวเขา มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ มาค่ะ ขอ3ใบ สัญญา คุณรู้สึกว่าคือมันน่าจะเป็นหน้าไพ่ของคนที่เพิ่งเอ็นเพิ่งแยกย้ายกันเมื่อกี้ค่ะ เหมือนเขาจะมาทวงถามอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคำมั่นสัญญาหรืออะไรที่เคยตกลงคุยกันไว้อะค่ะ เหมือนจะมาแบบ ตลอดเวลาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณรำคาญนะหน้าไพ่ของคุณคุณค่อนข้างรำคาญหงุดหงิดคือคุณไม่พอใจเขาอะ คุณต้องการที่จะหลุดพ้นออกมาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณหลุดพ้นจากเขาอะ คุณแฮปปี้มากนะคุณเหมือนได้เจออะไรที่มันใช่ที่มันถูกใจที่มันแบบ คุณรับได้อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ขอดูคนปัจจุบันคนนั้นนะคะเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คนนี้คือคนที่จะทำให้คุณแฮปปี้นะจากสถานการณ์10 วัน เขาคิดแล้วรู้สึกยังไง โอเค เขาเป็นคนขี้หึงอยู่นะ แอบหึงแอบหวงนะคะ แอบหึงแอบหวงต่อให้เป็นสถานะแบบ friend with benefit แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็หวงคุณอะเขาก็ไม่อยากให้คุณมีตัวเลือกอื่นเขารู้สึกว่าคุณน่าจะมีตัวเลือก น่าจะมีคนเข้ามาเยอะ เขาก็คิดว่าเขาจะทำยังไงดีที่จะได้ใจคุณนะ เขาจะทำยังไงดีที่จะได้ใจคุณทั้งหมด ให้คุณเป็นของเขาอะไรแบบเนี้ย ใครวิ่งตามใครอะจากหน้าไพ่คือเขาวิ่งตามคุณนะเนี่ย ถ้าไพ่ไม่สับเขาวิ่งตามคุณเขาอ่านใจคุณไม่ออกเลยบางที รู้สึกว่าคุณมีอะไรเซอร์ไพรส์เขาตลอดเวลานะคะมีอย่างอุ้ยอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีความตื่นเต้น เขารู้สึกว่าเขาตื่นเต้นเวลาที่ได้คุยกับคุณได้ใช้เวลากับคุณต่างๆฝั่งคุณล่ะคะ นี่ไง Temperance สับขาหลอกเก่งมากเลยอะเป็นคนเลิศอยู่นะ ลันลาค่ะลันลาเต็มที่จุดนี้คุณไม่อยากจะซีเรียสคุณต้องการหาอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจแล้วก็หลุดพ้นจากอะไรที่มันแย่ๆนะคะบางคนดีกับต่างชาตินะ หรือบางคนคุณอะเขาเนี่ยเขาคนเนี้ย อาจจะมีแผนในเรื่องของการนัดหมายการเดินทางหรือไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณจอยอยู่กับคนคนนี้คุณสนุกคุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณก็ไม่อยากมานั่งซีเรียสอะไร นะคะคุณพยายามปรับที่จะ อยู่กับ ปัจจุบันในรูปแบบที่จะทำให้คุณเศร้าน้อยที่สุดอะไรประมาณนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ตอบโจทย์ ใน feeling ประมาณนี้นะคะ โอเค โอ้ยบทสรุปค่ะ Hierophant นะ The World ความหวังใหม่อะไรใหม่ๆ อะไรใหม่ๆจริงๆธาตุลมอะไรใหม่ๆได้เจอสิ่งใหม่ๆสิ่งเก่าๆก็พัดผ่านไป พัดผ่านไปคุณมีจุดยืนชัดเจนคนเก่าจะบนจะพยายามที่จะอะไรยังไงกับคุณแค่ไหนคุณไม่เอาก็คือคุณไม่เอาเขายังไงก็ ไม่ยังไงก็ต้องแบบว่าสละเรือนะคะหมายถึง ก็ต้องยอมแพ้ไปนะคะสู้ไม่ได้ สู้กับความมั่นใจสู้กับ จุดยืนของคุณไม่ได้จริงๆ ให้สำหรับนี้ว่ายังไง คุณก็มีวิธีการที่จะฮีลใจในแบบของคุณ ในแบบที่คุณก็ไม่ได้ทำร้ายใคร ในแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจแบบเนี้ยบางคนอาจจะมีการ manifest นะคะ นั่งสมาธิ manifest หรือชอบในเรื่องของการ manifest อะไรที่ดีๆ อะไรที่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้คุณอยากได้อะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้คนแบบนั้นเข้ามา หรือบางคนอาจจะเห็นเลขซ้ำบ่อยๆ อาจจะเป็นเลข2 2 2 2เงี้ย ตอง2นะคะ ตอง2เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่น ตอง2ตอง3นะคะ ค่อนข้างเด่น บางคนเนี่ยรู้สึกว่าอยากที่จะเข้าสู่ spiritual maturity คือเส้นทางของการตื่นรู้เส้นทางของจิตวิญญาณต่างๆนะคะ แล้วพอคุณเริ่มเข้าสู่จุดตรงนี้ค่ะ คุณเริ่มรู้แล้วว่าอะไรที่ดีต่อตัวคุณและอะไรที่คุณไม่อยากไปเสียเวลา คุณก็เลยหลุดออกมาอย่างง่ายๆนะคะ easy ขึ้นนั่นเอง โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณเป็นยังไง คิงไม้สามดาบ ไพ่พระมาเลย Hierophant สามไม้เท้า แล้วก็8เหรียญ รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของตัวเองเป็นหลัก ในเรื่องของการงานเป็นหลักๆเลยนะคะ เลยไม่ค่อยมีเวลาได้สนใจในเรื่องราวของความสัมพันธ์ และเราก็รู้สึกว่าเขาก็ดูไม่ค่อยสนใจเราเหมือนกัน สถานะความรักช่วงนี้ก็เลยไปแบบเรียบๆนะคะ ไม่ค่อยจู๋จีไม่ค่อยมีความหวาน ไม่ค่อยเติมความหวานให้กันและกันเท่าไหร่ มีระยะห่างนิดนึง แต่มันไม่ใช่ระยะห่างของการที่จะมีปัญหานะ ไม่ได้มีปัญหากันและกันในความสัมพันธ์แต่มันจะเป็นปัจจัยจากภายนอกก็คือยุ่งงานกลับมาก็เหนื่อย ฉันไม่มีเวลาได้คุย ฉันมีโปรเจกต์ที่ฉันรู้สึกว่าฉันต้องทำ ฉันมีเป้าหมายอย่างอื่นที่ฉันอยากจะทำมากกว่าในเรื่องราวของความรักหรือมากกว่าที่จะสนใจในเรื่องราวของความรัก ถึงแม้ว่าคุณจะแอบนอยๆนิดนึงก็เถอะแบบเหนื่อยหรืออะไรต้องการกำลังใจเขาก็ดูจะนิ่งๆไปอะไรเงี้ย แต่คุณก็พยายามที่จะเข้าใจ เพราะคุณแทบจะไม่มีเวลาได้คิดเรื่องอื่นนอกจากเรื่องงานหรือเรื่องที่คุณต้องทำในทุกๆวันเลยด้วยซ้ำโดยเฉพาะช่วง10วันนี้ นะคะ คุณอาจจะดูจืดชืดไปบ้าง หรือคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะรอช่วงวันที่จะโอเคขึ้นหรือให้ภารกิจตรงนี้ผ่านไปแล้วก็คงจะได้ใช้เวลากันแหละ คุณก็หวังว่าเขาจะเข้าใจคุณนะอะไรประมาณเนี้ยนะคะจากหน้าไพ่ของคุณ ฝั่งของเขาค่ะ ต่างคนต่างหนักจริงๆนะคะ หนักในที่นี้ก็คือแบบมีภารกิจนะคะ เรื่องงานเรื่องอะไร เขาก็รู้สึกว่าโอเค บางทีก็นอยแหละ บางทีเขาก็นอยจริงๆ เขาก็ดูคุณตลอดนะ ต่อให้คุยกันน้อยหรือใช้เวลากันน้อยก็เถอะ แต่เขาก็ดูคุณตลอด ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่ถ้าอยู่ด้วยกันเขาก็สังเกตคุณนะ แต่อาจจะไม่อยากไป เรียกร้องอะไรคุณมากมาย ก็เก็บเอาไว้ในใจ ก็พยายามที่จะ entertain ตัวเองนะคะ อาจจะไถ TikTok หรือดูนู่นดูนั่นดูซีรีส์ต่างๆนะคะ เพื่อจะทำให้ รู้สึกว่ามันไม่เหงาจนเกินไปอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้ารอไปเรื่อยๆเนี่ยจะ ถ้าเป็นอย่างนี้ในระยะเวลาที่นานก็คงน่าจะไม่ไหวนะคะ ในช่วงของปลายไตรมาสเขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากจะ อาจจะส่งคำอะไรดีๆ หรือมีโมเมนต์หวานๆดีๆให้กับตัวคุณนะคะ แล้วก็ให้กับความสัมพันธ์นั่นเอง เขาก็เลยเลือกที่จะเริ่มจากตัวเองมากกว่าที่จะไปเรียกร้องอะไรจากฝั่งคุณ เพราะเขาดูแล้วนะจากสถานการณ์เนี่ย เขาก็พยายามที่จะเข้าใจ ในสถานการณ์ที่คุณเป็น จากสิ่งที่คุณเจอมาอะไรประมาณนี้นะคะ มาสิ สามใบสามใบ Cloudy โอเค กรวดน้ำเนี่ยจะหมายถึงแบบช่วงเวลาแบบดูเงียบๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเก็บอารมณ์ไว้เยอะอะความรู้สึกว่าความไม่พอใจหรือสิ่งที่อยากจะเรียกร้องอะค่ะ แต่ก็นั่นแหละ บางคนอาจจะเก็บได้ บางคนอาจจะปี๊ดออกมาใส่คุณนะคะ แต่หลักๆอะเลือกที่จะเก็บได้นะ เก็บไว้ข้างใน ก็รอช่วงเวลาดีๆ ที่จะได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะ หรือถ้าคุณพยายามตั้งใจกับโปรเจกต์อะไรบางอย่างอยู่ เรื่องงานเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆ หรือข่าวดีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ โอเค Magician ถ้วย เขารู้สึกว่าคุณดูเข้มงวดกับชีวิตตัวเองมากๆ เขาสังเกตคุณทุกอย่างนะคะ สังเกตตลอด สังเกตทุกอย่าง เขาเป็นห่วง เขาเป็นห่วงคุณ เขาอยากดูแลคุณ นะคะ เขาอยากใช้เวลากับคุณนั่นแหละ แต่เขารู้สึกว่า ก็อยากจะดูแลเหมือนกัน แต่ก็เกรงใจ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจ ไม่อยากไปรบกวนคุณ คุณอาจจะคิดงานหรือเครียดอะไรอยู่ ก็ได้แต่เป็นห่วงอยู่ห่างๆ ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ก็ยังเป็นความรัก ความสัมพันธ์ที่ก็ยังน่ารักอยู่ บอกแล้วว่าภายในมันไม่ได้มีปัญหาอะไรระหว่างคุณกับเขา มันเป็นประเด็นจากข้างนอกนะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เท่าไหร่ ฝั่งคุณ คุณก็รู้สึกว่าเขาดูโตขึ้นนะ เขาดูโตขึ้น บางคนเนี่ยตัวเขาอาจจะมีความเป็นเด็กในตัวเองสูง หรือบางคนอายุน้อยกว่าคุณอะไรแบบเนี้ย แต่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยงองแง เขาไม่ค่อยงี่เง่า ไม่ค่อยงองแงงกับคุณเลยช่วงเนี้ยคุณรู้สึกคุณสบายใจ ถึงแม้จะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันมากเท่าไหร่ แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณ แค่ไม่มีปัญหาเพิ่มเติมในความสัมพันธ์ แล้วเขาก็ดูเข้าใจคุณ คุณก็แฮปปี้ตรงนี้แล้ว มันทำให้คุณยิ่งรักเขาอะในสิ่งที่เขาพยายามทำความเข้าใจคุณ คุณยิ่งรักเขาโดยใจที่บริสุทธิ์เลยนะคะก็เป็นอะไรดีๆอะเป็นอะไรดีๆที่น่ารักดีนะคะ มาไปต่อไปต่อ บทสรุปนะคะ บทสรุป The Moon ช่วงเวลาที่มันดูอึมครึมเนี่ย อึมครึมในที่นี้น่าจะเป็นความเหนื่อยล้าความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากปัจจัยภายนอกแต่มันก็ผ่านไปค่ะในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ แต่ยังดีนะที่เรามีคู่รักที่ค่อนข้างที่จะ strong แล้วก็เข้าใจบริบท เข้าใจความสัมพันธ์แล้วก็เข้าใจในตัวตนของคุณไง เหลืออย่างเดียวเลยก็คือบางคนเนี่ย ถ้าไพ่ไม่สับคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ sensitive นะคะ อาจจะ emotional นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมโนหรือมีความแบบ จินตนาการหรือว่า มีความวิตกกังวลสูงอ่ะ อันเนี้ยก็จะต้องไปดิว ตัวเขาก็ต้องดิวกับ emotional ตรงนี้ของเขา ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะดิวกับอารมณ์และ emotional ของเขาได้ดี ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะดื่มอันนี้ก็ได้ค่ะ Artemis Moon Elixir นะคะ เป็นชาที่จะทำให้รู้สึกมันนุ่มนวลแล้วก็นุ่มนวลนะคะ ดื่มแล้วมันจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆอ่ะ อารมณ์โกรธๆหงุดหงิดมันก็จะแบบ ก็ไม่อยากเคลมนะ แต่หมายถึงว่ามันก็จะรู้สึกเบาสบายอะค่ะ พูดมากไม่ได้ ไม่ใช่หมอ แต่ก็จะโดนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ เอาเท่าที่จะพูดได้นะ บอกตรงนะ ระหว่างคุณกับคนคนนี้ค่ะ เป็นคนของกันและกันจริงๆ เป็นคู่ที่ใช่ของกันและกันจริงๆ เป็นคู่ที่เห็นถึงความสำคัญของกันและกันจริงๆ perfect match เลยแหละ เลยแหละนะคะ เอาอีกสักสำรับสิ อีกสักสำรับ มา Worthiness นะคะ เป็นคู่ที่คือเห็นคุณค่ากันจริงๆอะเห็นคุณค่าของกันและกัน และเป็นคู่ที่ดูแลกันจริงๆ sexuality อาจจะขาดในเรื่องของความใกล้ชิด แต่รอแป๊บนึงเดี๋ยวก็ได้ใช้เวลาดีๆกันแน่นอน แค่เป็นช่วงนี้นิดนึงเท่านั้นที่อาจจะดูเรียบๆนิ่งๆไปบ้างนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุลมก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ